ท่าออกกำลังกายชุดที่2ฝ่าหลุนจวงฝ่า
生慧增力，荣心清体，四妙四物，法轮初起。
จากนี้อาจารย์หลี่จะสอนฝึกพลังกง ท่าเตรียมเจียอิ่ง การตั้งท่าเหมือนชุดก่อน โถเฉียนเป้าหลุน จากท่าเจียอิ่ง ค่อยๆยกสองมือขึ้นช้าๆ พร้อมกับคลายมือออกจากท่าเจียอิ่ง เมื่อมือถึงข้างหน้าศีรษะ ให้ฝ่ามือหันเข้าหาใบหน้า ยกสูงเท่ากับระดับคิ้ว ปลายนิ้วทั้ง10ชี้ตรงซึ่งกันและกันสองแขนโอบเป็นทรงกลม ผ่อนคลายทั่วร่าง ฝ่าหลุนจวงฝ่าเป็นหลักพลังกงชุดที่2ของฝ่าหลุนกง เป็นวิธียืนสมาธิ ฝ่าหลุนจวงฝ่าประกอบด้วยกระบวนท่าอุ้มฝ่าหลุน4ท่า ฝ่าหลุนจวงฝ่ามีกระบวนท่าการเคลื่อนไหวเรียบง่าย กำหนดให้คงอยู่ในแต่ละกระบวนท่าเป็นเวลาค่อนข้างนาน ผู้เรียนฝึกท่ายืนสมาธิ ในระยะแรกจะรู้สึกหนักและเมื่อยสองแขนเป็นอย่างมาก แต่หลังจากฝึกเสร็จแล้วจะรู้สึกว่าร่างกายเบาสบายทั้งตัว ไม่รู้สึกเมื่อยล้าเหมือนได้ผ่านการออกแรงมา ผูเฉียนเป้าหลุน ค่อยๆลดสองมือลงมาช้าๆ ท่วงท่าคงเดิม ลดลงมาจนถึงบริเวณท้องน้อย เมื่อเว้นห่างจากท้องน้อยประมาณ 10 เซนติเมตร ยกข้อศอกสองข้างขึ้นเล็กน้อย เปิดรักแร้ ฝ่ามือหันขึ้นข้างบน ปลายนิ้วทั้ง10ชี้ตรงซึ่งกันและกัน สองแขนโอบเป็นทรงกลม เมื่อยืดเวลาฝึกพลังกงยาวขึ้นและเพิ่มจำนวนครั้งการฝึกมากขึ้น ผู้ฝึกจะรู้สึกว่ามีฝ่าหลุนอยู่ระหว่างสองแขน การฝึกฝ่าหลุนจวงฝ่าเป็นประจำ จะทำให้ร่างกายทุกส่วนเชื่อมต่อถึงกันทั่วร่าง เพิ่มพูนแรงพลังกง ฝ่าหลุนจวงฝ่าจัดเป็นวิธีบำเพ็ญที่ครบถ้วน เพิ่มพูนสติปัญญา ยกระดับชั้นและเพิ่มพูนอิทธิฤทธิ์ หลักพลังกงแม้จะเรียบง่าย แต่สิ่งต่างๆที่ได้จากการฝึกนั้นมากมาย ครอบคลุมทุกด้าน โถติ่งเป้าหลุน ค่อยๆยกสองมือขึ้นไปเหนือศีรษะอย่างช้าๆ ท่วงท่าคงเดิม ปลายนิ้วทั้ง10ชี้ตรงซึ่งกันและกัน หันฝ่ามือลงบนศีรษะ สองแขนโอบเป็นทรงกลม ผ่อนคลายสองไหล่ แขนข้อศอก ข้อมือ เวลาฝึกฝ่าหลุนจวงฝ่า กระบวนท่าต้องให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่เปลี่ยนท่วงท่า ไม่ไหวตัวไปมา และต้องไม่ตั้งใจคล้อยตามการไหว เหลียงเช่อเป้าหลุน จากท่าโถติ่งเป้าหลุน ค่อยๆลดสองมือลงมายังสองข้างของศีรษะ ฝ่ามือหันเข้าหาใบหูทั้งสอง แขนท่อนล่างตั้งตรง ผ่อนคลายไหล่ทั้งสองข้าง ท่าอุ้มฝ่าหลุนทั้งสี่กระบวนท่าของฝ่าหลุนจวงฝ่า ทุกๆกระบวนท่าต้องใช้เวลานานสำหรับการฝึก ยืนหยัดอยู่ได้ยิ่งนานยิ่งดี ทั้งนี้ให้ขึ้นอยู่กับสภาพและกำลังของแต่ละคน เตี๋ยโค่เสียวฝู่ การตั้งท่าเหมือนชุดก่อน